โจทย์ทุกวันนี้ให้เราคูณเลขกันตั้งมากมาย แล้วเราเคยรู้กันไหมครับว่าการคูณที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ สวัสดีครับพี่เมธจาก The Plant Math วันนี้พี่จะมาบอกน้องว่าการคูณที่แท้จริงแล้วอ่ะมันคืออะไรกันแน่ การคูณเนี่ยมันก็คือการบวกจำนวนซ้ำๆกันหลายๆรอบเนาะ ถ้าเกิดใครยังงงอยู่อยากให้ดูตามตัวอย่างนี้เนาะ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีคน4คนเนี่ย แล้วแต่ละคนมีดินสอ3แท่ง มันก็คือคนที่1มีดินสอ3แท่ง คนที่2มีดินสอ3แท่ง คนที่3มีดินสอ3แท่ง แล้วคนที่4ก็มีดินสออีก3แท่ง แล้วพี่ถามว่ารวมกันทั้งหมดเนี่ยทุกคนมีดินสอรวมกันกี่แท่ง วิธีการง่ายๆก็คือเรา3ของคนที่1ใช่ไหมบวกกับ3ของคนที่2บวกกับ3ของคนที่3แล้วบวกกับ3ของคนที่4ก็บวกกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้12แท่ง แต่ว่านักคณิตศาสตร์เขาขี้เกียจเขียนเขาก็เลยดูซิว่า3เนี่ยมันบวกกันกี่ครั้ง1 2 3 4ถูกป่ะ เขาก็เลยเขียนเป็น4คูณด้วย3ได้กลายเป็น12ก็คือเราจำนวนครั้งเนี่ยขึ้นก่อน แล้วตามด้วยตัวเลขที่ต้องการจะบวกซ้ำๆกัน นี่แหละครับคือการคูณที่แท้จริง หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดสมมติว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมแชร์กันไปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับบ๊ายบายและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ account นี้ด้วยนะครับที่มาช่วยแก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นขอบคุณครับ